ไม่มีจริง ถ้าวันนี้ใครอยากจะฟังว่า อ๋อ ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรในชีวิตเลย ก็สำเร็จได้ ครูบอกเลยว่าไม่มีจริง ไปเตรียมหมอน เตรียมผ้าห่มนุ่มๆนอนฝันดีกว่า อันนั้นยังเป็นไปได้มากกว่า เพราะการที่เราจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งเราจำเป็นต้องมีต้นทุนหรือมีเชื้อเพลิงก่อน ถ้าอย่างเงี้ยครูฝนบอกว่า ครูฝนอยากปลูกมะม่วงแต่ครูไม่มีแม้กระทั่งเมล็ดมะม่วงไม่มีทั้งดินไม่มีทั้งน้ำ แล้วมะม่วงมันจะมางอกไหมอะถ้าครูบอกว่าที่หน้าระเบียงครูเนี่ยอยากจะมีมะม่วงมากเลย แต่ตอนนี้เป็นพื้นปูนอ่ะ ครูอยากจะใฝ่ฝันว่าตรงที่กระเบื้องปูอยู่จะมีมะม่วงงอกอ่ะ คุณว่ามันจะมีมะม่วงให้กินไหมอ่ะ นั่นแสดงว่าอะไรคะ แสดงว่าการที่คุณจะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีใครสักคนมาบอกกับคุณว่าไม่ต้องมีต้นทุนอะไรในชีวิตเลยแล้วสำเร็จก็ให้นึกถึงวันนี้ที่ครูบอกคุณนะคะ ว่าไม่มีจริงนะคะ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนอสังหาริมทรัพย์สำเร็จที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สำเร็จ รู้เรื่องนี้ดีค่ะ ไม่งั้นเขาสำเร็จกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว เขารู้เรื่องนี้ดีว่าอ๋อ มันต้องมีต้นทุน ถ้าขาดอันใดอันหนึ่ง ความสำเร็จมันเกิดไม่ได้